มื้อนี้ก็พามาเบิ่งการเฮ็ดงานในโรงแรมคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ อันนี้เราก็มาเก็บขยะก่อนครับ ก่อนเราสิปูเตียงเราก็ต้องเคลียร์ขยะออกให้มันเบิดซะก่อนล่ะครับ อันนี้แม่บ้านเพิ่นก็หาเคลียร์ขยะ อันนี้ขยะนี่เก็บนำกันนะครับนี่ แม่บ้านเพิ่นเคลียร์แล้วเราก็มาปูที่นอนต่อกันเลยครับ นี่แหละครับผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานโรงแรมก็ได้ เบิ่งวิธีปูก็ได้ครับ ก็ผู้ใดมาเฮ็ดงานโรงแรมก็คล้ายๆกันนะครับ ปูเตียงก็ได้ บ่ได้หนีจากกันหลายดอก เอาก็สั่นไปเทื่อเดียวเลยครับ มันค่อยบ่เมื่อย ห้องนี้ก็มีสองเตียงครับก็ห้องใหญ่จักหน่อยห้องนี้ มันมีสองเตียงก็เมื่อยแหน่จักหน่อยครับ โรงแรมผมก็เฮ็ดอยู่สามคนนะครับ ผู้ชายสองผู้หญิงผู้หนึ่ง โรงแรมก็มี35ห้องนะครับ คอยเฮ็ดไปครับยามมื้อเช้านี่ครับลงงานมายามมื้อเช้าก็เฮ็ดสองคนซะก่อนนะ ผู้ชายผู้หนึ่งก็ลงมาตอน3 โมงพู้นล่ะครับค่อยมาเฮ็ดช่วย อันนี้ผมก็เฮ็ดกับแม่บ้านสองคนซะก่อน งานโรงแรมนี่ก็สำบายอยู่ครับ เวลาลงงานก็ลงสวย แต่ว่าก็เลิกค่ำคือเก่าแล้วว่าครับ ลงงาน4 โมงเช้าเลิก4 ทุ่มครับ เวลางานก็ได้ มาทีแรกก็สิว่ามันนานเลิกอยู่ล่ะครับ มันเลิกดึก แต่ว่าอยู่โดนไปเราก็สิเรื่องกับเวลามันก็สิส่ำกันล่ะครับ เวลางานก็ได้ เฮ็ดยามมื้อเช้าก็12 ชั่วโมงคือเก่าครับ ไปเฮ็ดงานทางอื่นก็ได้ อันนี้เราเฮ็ดงานโรงแรมเราก็เปลี่ยนเวลาแหน่ เพราะว่าแขกมันเข้าอยู่ตลอดนะครับ ผู้ชายผู้หนึ่งก็เอาไว้มาช่วยเคาน์เตอร์ล่ะครับยามมื้อแลง เพราะว่าเคาน์เตอร์เขาอยู่ผู้เดียวเทิงเขาเป็นเคาน์เตอร์เทิงเขาสิมาเฮ็ดห้องมันยากเขานะครับ เถ้าแก่ก็เลยรับมาอีกผู้หนึ่งก็มาเฮ็ดช่วยกัน ถ้าแม่นผู้ใดอยากมานี่ ผมก็แนะนำให้มาอยู่ดอกครับ แต่กี้ผมก็เฮ็ดงานหลายอย่างครับเทิงเฮ็ดโรงไก่เทิงเฮ็ดสลัดครับ หลายอย่างเทิงไปอาร์ไบต บัดนี้งานมันหนักครับเทิงมันได้ตากแดดตากหยังมันเมื่อย อยาก save ร่างกายเราไว้เพื่อสิได้เฮ็ดงานโดนโดนเนาะครับ ไปเฮ็ดงานทางอื่นนี่ที่ผมเคยไปเฮ็ดมานี่เถ้าแก่เขาบ่ได้สนเดะครับว่าเราสิหนาวคือร้อน ฮอดเวลานี่เขาย้านแต่บ่ได้งานนะครับปลุกเราแต่เช้าพู้นน่ะแต่บ่ได้แจ้งพู้นน่ะ เขาไล่เราไปเฮ็ดงาน หนาวปานใดหิมะตกปานใดเขาก็ให้เราไปเฮ็ดงานคือเก่าครับ เราก็ถือกระปิดกะหยังนะครับ เพราะว่ามันเป็นคือจั่งเตาไฟเนาะ เอาไปผิงตอนเราไปออกไปข้างนอกอะนะครับ ลำบากลำบนคือหยังเด้อครับ อยู่เกาหลีบ่แม่นสิได้เงินเขามักง่ายเด้อครับ มาเฮ็ดงาน สั่วสิมาฮอดงานโรงแรมจั่งซี้นี่ ผ่านงานมานี่หลายงานครับ ไคแหน่ แม่บ้านเพิ่นเคยเฮ็ดงานโรงแรมมาแต่ไทยครับ เพิ่นก็เลยชวนมาเฮ็ดงานโรงแรมลองเบิ่งว่าซั่น ผมก็เลยไปลองเบิ่งก็ได้ว่าซั่น ก็เลยยาวมาเลยครับบัดนี้ แต่พู้นล่ะ ก็เลยบ่ไปไสจักเทื่อครับบัดนี้ แต่มันอยู่ในเกาหลีนี่ผมก็สิบ่คิดว่าไปเฮ็ดงานแนวอื่นดอกครับ ผมก็สิเฮ็ดงานโรงแรมไปเรื่อยๆนี่ล่ะ กับแม่บ้านเพิ่นจนกว่าว่าสิกลับพู้นล่ะครับ นี่ล่ะครับที่นอนก็แล้วแล้วครับนี่ เว้าโง่ไปทางอื่นโดนแล้ว ก็เรียบร้อยครับที่นอนก็เลย ส่ำนี้ก็นอนได้แล้วครับ มื้อหนึ่งก็เฮ็ดหลายห้องเนาะ มื้อหนึ่งเฮ็ด 60-70 ห้องครับ มื้อหนึ่ง แขกก็หลาย หาลางเทื่อวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้นะครับ แขกมันหลาย เฮาก็เฮ็ด มันก็เมื่อย ก็ได้ส่ำนี้แขกเพิ่นก็นอนแล้วครับ ถ้ามันหม่องใดบ่งามก็ซ่อยคอมเมนต์ผมแหน่นะครับ เอา คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชม สวัสดีครับ